สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพบกับผมมอสอีสานสตอรี่ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินนี่ครับเขาเอิ้นหยังก่อนนี่
ตำกุ้งสดใส่ตีนไก่แล้วก็หอยนางรม
เบ้ยเฮ็ดจั่งใดวะนี่หอยเขาบ่เคยกินนี่เฮ็ดจั่งใด
ราดเลย
ป๊าดหอยพี่น้อง เอ้ย
อันนี้ไม่ใส่หางกุ้งก็ได้
เอาใส่หางกุ้งเนาะ นี่พี่น้องบ่มีหยังหลายผักแกล้มก็บ่มี มีแนวกินสดสดให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าผมขาดบ่ได้แม่นข้าวเหนียวอะ มาพี่น้องหาข้าวหาปลามากินกันครับ อืมลองเลยเด้อ แลซิมหอย เบิ่งแหน่พี่น้องโอ้
แซ่บบ่
รู้สึกถึงความเผ็ดเลย แซ่บพี่น้อง อืม
มื้อนี้บ่มีผัก แม่นบ่
อืมมันไม่พอผัก หอยนี่ รสชาติมันเป็นคือหอยแมลงภู่ครับแต่สิบ่แข็ง มันเป็นหอยนางรมเนาะกินเข้าไปแล้วมันเป็นหอยคือหอยแมลงภู่เนาะผมว่ามันเป็นรสชาติคือแบบไหน นี่
หวานโจ๊ย กุ้ง ข้าวเหนียวมาเลย
อืมกุ้งครับ อืม ตอนกินก็ข้าวเหนียว อืม เขามักหอยมาตั้งแซ่บ อืม แซ่บเนาะ ผู้ใดว่าบ่แซ่บลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บครับ อืม
กุ้ง สองตัวพร้อมกันเลย
ว้าว
อืม
ไหน
ขอบคุณมากก่อน
อืม เลอะเทอะ
ใส่มือใส่ซ้อนบ่ บ่แซ่บ
ข้าวหมักหอย อืม ความเผ็ดนี่แบบอืม เบิ่งตามันพี่น้อง ผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้อะ กินข้าวเดียวก็ขึ้นเลย
มาม่าเผ็ดกว่าเปเปอร์เลยพี่น้อง หนูกินลงใน YouTube ตั้งแต่แรกๆลงไปเบิ่งบ่เผ็ดซื่อๆเลยสำหรับหนู
อืม
น่ากินเผ็ดมาตั้งแต่น้อยๆแล้ว
อืม
อืมไปกินแนวอื่นนำแหน่ เออข้าวโพดข้าวปุ้นใส่มือแหมเตี่ย
อื ม สำหรับผมก็ คือสิบ่ไหวละ ให้เมียผมจัดต่อพี่น้อง
อืออิ่มไหม
เขาเผ็ด กินบ่ได้หรอกเผ็ดแล้ว
เบเบ ไป
เผ็ดยามใดก็กินน้ำนี่ครับ โอเคครับแซ่บเนาะเอาพี่น้อง กัดต่อครับ เดี๋ยวผมมา
หอย เป็นทาก <coughs> ขออภัยในการกินเสียงดังจักหน่อยเด้อจ้ะ หลายคัก เหลือบักหลาย ก็สิบ่เบิดดอก อืม เหลือบักหลายจ้ะเหลือบักหลาย อืมกุ้ง ปุ่นจักหน่อย อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาแล้วก็มาถ่ายแบบ มาตำแบบ มาตำแบบสดๆแล้วก็ มานั่งกินเลยจ้ะ น้ำทันอาบอิหยังบ่ทันเฮ็ด <laughs> หิวแรง อาทิตย์หน้าก็เข้ากะดึกเลยจ้ะ ก็สิมีเวลาได้มาลงคลิปอยู่ ทุ่มหนึ่งฮอดหกโมงเช้าเนาะเฮ็ดงาน ช่วงนี้งานมีเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งออกจากงานเพราะว่างานช่วงนี้มันก็หายากอยู่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ คนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิดตกงานเนาะจ้ะเนาะ โรงงานที่หนูเฮ็ดตอนนี้ก็รับสมัครงานอยู่เด้อค่ะคันไผอยาก มาสมัครหรือว่าอยู่พื้นที่ร้อยเอ็ดใกล้เคียงก็ มาสมัครได้เด้อค่ะ ติดต่อมาทางเฟซก็ได้ค่ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ YouTube เนาะ ใต้คอมเมนต์เนาะ ไม่ไหวแล้ว บ่เบิด เนี่ย โอ้ย จ่งไว้กิน แล้วหิวยามดึกอีกพู้นล่ะหนูจั่งลุกขึ้นมาโซ้ยอีกจักบาดหนึ่ง เดี๋ยวให้มันแน่นก่อน มันแน่นอยู่
ไปไหนอิ่มบ่
อิ่มกินบ่เบิด
ตามแผนพี่น้อง ผมกินได้ซ้ำนี่สุดท้ายกินหมดซ้ำนี่แหละนี่แหละครับเหลือที่เห็นพี่น้องหันมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กดติดตามผมสองคนนำนะครับพอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วครับ สวัสดีครับ